สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมลูปัส วันนี้เราจะมาสปอยอนิเมะเรื่อง Promised Neverland หรือสัญญา Neverland เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับ อนิเมะเรื่องนี้จะเกี่ยวกับบ้านของเด็กกำพร้า บ้านของเด็กกำพร้าจะล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และทุ่งหญ้า มีเด็กทั้งหมด 37 คน และมีเด็ก 3 คนที่เป็นตัวละครหลัก ซึ่งน้องหัวส้มมีชื่อว่าเอมม่า น้องหัวขาวมีชื่อว่านอร์แมน และน้องที่ผมปิดตามีชื่อว่าเล พอถึงตอนเช้าเด็กๆก็จะพากันตื่นมาหยอกล้อเล่นกันอย่างสนุกสนาน
みんな起きて。
และผู้ดูแลที่นี่มีชื่อว่าอิซาเบลล่า หรือที่ทุกคนเรียกว่าหมาม้า ในทุกๆวันเด็กๆจะมารับประทานอาหารพร้อมหน้าทุกคน และในกลุ่มของเด็กๆ น้องคนนี้จะติดและรักหมาม้าเป็นอย่างมาก